นี่แหละครับชีวิตของคนเรา แต่ละคนย่อมมีความแตกต่างกันแต่ละคน และวิถีชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ต้องมีความสุขทั้งความทุกข์ผสมปนเปกันไป อยู่ที่ว่าใครจะใช้ชีวิตอย่างไรแบบไหน ส่วนผมนั้นจะใช้ชีวิตทุกวินาทีที่หาความสุขได้ หลังจากการทำงานก็จะมีการพักผ่อนตามประสาเล็กๆน้อยๆ คือจะหาความสุขให้ตัวเองตลอด แต่ว่าเราก็จะไม่เบียดเบียนใครนะ คือเราจะใช้ความสุขของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าคนเรานั้นอายุก็อย่างมากก็ไม่เกิน100 ปี สูงสุดก็ประมาณ100 กว่าปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เราก็สร้างคุณงามความดี หาความสุขใส่ตัว โดยที่ตัวเองก็ไม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน นั่นแหละคือความสุข แต่บางคนนั้นใช้ความสุขผิดๆ คือทำให้คนอื่นมีความทุกข์ แต่นั้นมันเป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทำกันนะครับ เพราะว่าคนเหล่านั้นต้องใช้วิถีชีวิตให้คุ้มกับที่เราเกิดมา มีทั้งความสุข มีทั้งความทุกข์ มีทั้งความเศร้า มีทั้งดีใจและก็เสียใจ ตามประสาแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีพื้นเพเบื้องหลังมาไม่เหมือนกัน แตกต่างกันแทบจะทุกคน บางคนก็เกิดมาสมบูรณ์แบบด้วยครอบครัวด้วยทรัพย์สินเงินทอง บางคนก็เกิดมาด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งความสุขเหล่านั้นเราหาได้โดยชาตินี้เท่านั้น